ชาประทันตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปไอ้ลูกทุกคนหลับตาจเจริญสม,มาธิาวนอกันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ตาเบาเบาพอสบายสบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะอย่าไปบีบเลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะให้หลับตา เหมือนเราปลื้ๆือตานิดหน่อยนะจ๊ะหลับตาสักค้อนลูกในระดับที่เรารู้สึกว่าสบายแลวก็ผ่อนคลายไปทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะต้องปรับ ในการหลับตานี้ให้ถูกต้องนะจ๊ะสำคัญมากแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวแต่งแต่กล้ามเนื้อบนรหน้าศีรษะ ลำคอปาไหลแขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าเนี่ยให้ผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราจะกระเคลว่าเลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะกะด็ดีแล้วก็ตรวจตาดูว่าเราผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวจริงไหมหลับตา ถูกต้องตามหลักวิชาไหมนะจ๊ะตั้งเบาเบาตั้งผ่อนคลายแล้วก็ทำใจให้ใสใสไอเยือกเย็นหายใจเราบริสุทธิ์ไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของ ภารกิจการงานบ้านช่องสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยไม่ผูกพันให้ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งระบบสรรพสัตว,ว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นแค่เครื่องอาศยัย พึ่งพาสิ่งกันและกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ทุกสิ่งล้วนไปสู่จุดสลายนะจ๊ะเมื่อเกิดขึ้นต่างอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลายทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งของแม้กระทั่งโลกใบนี้เนีย สักวันหนึง่งก็ต้องวินาศโดยไฟประไลกันบ้างน้ำประไยกันบ้างลมประไรยกันบ้างเป็นต้นนะจ๊ะก็ในเมื่อโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่และยังไปสู่จุดสลายกายมนุษย์ยาของเราเนีีย เมื่อเกิดชั่นโลกใหม่นี้เนี่ยทำไมจะไม่ตกในสภาพเช่นนั้นก็มีสภาพเดียวกันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายตั้งแต่เราเออกจากคันมารดาเลยเลยมาจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นทั้งที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ชัดเจนเนีเพราะฉะนั้นเราเอใส่ชั่วครั้งชั่วคราวเพียงเพื่อจะได้เป็นทางผ่านของใจให้กลับไปสู่ ที่ตั้งดังเดิมในตำแหน่งของผู้รูแจ้งเห็นแจ้งในธรรมทั้งปวงคือพระสัมมาสุตธเจ้าเป็นตำแหน่งเดียวกันคือศูนกลางกายฐานที่เจ็ดคือศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่ง ยู่ที่กลางท้องของเราเนี่ยในระดับที่เนื้อจะสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเป็นตำแหน่งสำคัญที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ต้องจดจำไวเ้เป็นเป้าหมายของการหยุดใจ เป้าหมายสุดท้ายของการหยุดใจเนี่ยที่มันะเหลิดเปิดเปิงไปสู่โลกภายนอกสแสวงหาในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิตและขมดเวลาของชีวิตไปโดยไม่รู้เลยว่าชีวิตอยู่ภายใตย้ กฎแห่งกรรมกฎแห่งตายลักความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้นรวมทั้งกฎเกณฑ์ต่างๆอีกมากมายชีวิตในสังสารวัฏไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราควจะต้องนำใจกลับมาสู่ ตั้งดังเดิมในตาแหน่งของท่านโอรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดให้รมน้งปวงเกิดสูงกลางกายฐานที่เจ็ดเพราะนั้นให้ลูกทุกคนรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างละมนล,ละไมเหมือนขนนกที่ลอยไปในอากาศแล้วก็ค่อยๆบรรจงตกลงมาสัมผัสบนผิวน้ำอย่างอ่อนโยนโดยไม่กระทําให้นห้ำกระเพื่อม ใจของเราก็ค่อ,คอยๆวางเบาๆวางน้ำหนักใจของเราเนี่ยให้เบาๆให้นิ่งๆนุมๆ่มนุ่มเบาๆใ,ใจใสๆใจเย็นๆ ถ้าเราทำถูกวิธีก็จะมีรางวัลเกิดขึ้นให้กับตัวเราคือกายร่างกายเราก็จะผ่อนคลายใจก็จะผ่อนคลายร่างกายก็จะเล้ดเสือกสบ,บาย ใจก็รู้สึกสบายสบายแม้ยังไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นภาพใดๆที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาว่ามีภาพดวงแก้วกายังกาๆและองค์พระอยู่ภายในตัวของเราแม้ยังไม่เห็นแต่ราก็รู้สึกพึงพอใจ กับความรู้สึกเช่นนี้เนี่ยพอเรารู้สึกสบายกายสบายใจคือตัวรู้สึกจะล่องโลง่โลงโปลง่ลงกลวงอย่างสบายสบายนั่นและ,ละคือรางวัลเบื้องตอน้น สำหรับตัวเราที่ทำถูกหลักวิชานะลุงนะพราะได้อารมณ์อย่างนี้สภาวะทำอย่างนี้ที่สบายทั้งร่างกายและจิตใจตอนนี้ต้องทำใจเย็นเย็นแม้เราจะเคยได้ยินในฟังเราจะต้อง เห็นแสงสว่างเห็นดวงธรรมเห็นกายภายในได้เห็นองค์พระมาแล้วก็ตามต้องรักษาใจให้เย็นเย็นจะเพิ่งไปกังวลถึงสิ่งนั้นให้รักษาความนิ่งนนุ่มนมสบายกายสบายใจต่อไปอีก ให้ทำความพึงพอใจความพึงพอใจนั่นแหละคือรางวัลของชีวิตของเราที่จะไปต่อรางวัลอันถัดไปแหละคือกายก็ย,ยิ่งสบายขึ้นใจก็ย,ยิ่งสบายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในระดับที่ออร่างกายของเราเนี่ย ค่อยๆลงโลงเบาสบายขยายหรือกลืนหายไปกับบรรยากาศค,คล้ายๆกับเราไม่มีร่างกายเราไม่มีตัวตนของเรา เหมือนเป็นอากาศธัทธาธที่ละเอียดอ่อนและมีกระแสแห่งความสุขและความบริสุทธิ์อย่างอ่อนอ่อนค่อยๆกลับมาแทนที่ซึ่งก็จะเพิ่มความสบายของกายและใจมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆใจของเราไปจะเริ่มนิ่งนุ่มๆไม่ซัดสายไปคิดในเรื่องอื่นที่เราคุ้นเคยและเราชอบความรู้สึกอย่างนี้ที่นิ่งๆน,นุ่มๆ โดยปราศจากความคิดใ,ใดๆทั้งสิ้นซึ่งเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนบาสภาวะของใจที่ไม่ได้คิดนั้นมาใ้ความบันเทิงใจความพึงพอใจมากกว่าใจที่ใช้ความคิดให้โลกใจเย็นๆต่อไปอีก รักษาสภาวะใจของเราอย่างนั้นต่อไปอีกแม้ว่าเคยจะได้ยินได้ฟังเรื่องดังกล่าวว่าจะต้องมีแสงสว่างเห็นแสงสว่างเห็นดวงใสเห็นกายภายในลงลกพระกระทำถ้าลูกทำได้รักษาสภาวะใจให้นิ่ง นิ่งๆน,นมๆนมอย่างละเอียดอ่อนต่อไปก็จะมีรางวันเกิดขึ้นเพิ่มมาอีกความรู้สึกฟองเบาของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจนเข้าใจคำว่ากายเบาใจเบาละเอียดนุ่มนวล เพิ่มมากขึ้นจนถึงจุดที่ใจอยากจะนิ่งอย่างนั้นอย่างเดียวไปน,นานๆโดยไม่จำกัดการเวลาการนิ่งที่เพิ่มขึ้นต่อมานั้นนะ่ก็จะทำให้เปลี่ยนสภาวะ จากนิ่งหลวมๆแต่เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวหลุดจากความรู้สึกนี้ไปเนี่ยกลายเป็นนิ่งค่อยๆแน่นขึ้นแล้วก็นิ่งแน่นขึ้นไปเรื่อยๆจะเป็นนิ่งแน่นที่ไม่อึดอัดไม่คับแคบนิ่งแน่นที่กว้างขวาง และใจก็นน้มนวนเพิ่มขึ้นเราจะเข้าใจคำว่านน่มนวนมากกว่าที่เราเคยเข้าใจแพ่เพียงได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านมาทำเป็นประสบการณ์ภายในของคำว่าเน่งแน่นและนน,น่มนวล เมื่อรักษาสภาวะใจนี้ต่อไปเนี่ยแสงสว่างส่องทางชีวิตใหม่ก็จะเกิดขึ้นเป็นชีวิตที่แตกต่างจากชีวิตเก่าที่เหมือนคนยังนอนหลับอยู่หรือคนที่อยู่ในโลกมายาเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตใหม่ เป็นชีวิตของท่านผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นแสงสว่างภายในที่ให้ความพึงพอใจมากกว่าแสงสว่างภายนอกเป็นความอัศจรรย์ทีเดียวที่เราหลับตาแล้วไม่มืดเริ่มจากฟ้าสังส สว่างคล้ายฟ้าสางสางตอนตีห้าในฤดูร้อนและก็เพิ่มไปเรื่อยๆถ้าเรายังอยู่ในสภาวะอย่างนั้นยังรักษาใจของเรานิ่งๆนุน่มๆน,น,นานๆอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องอะไรเลยแม้เคยได้ยินได้ฟังมาจากฟ้าสังสงางก็จะสว่างเพิ่มขึ้นเหมือนรุ่งอรุณแห่งชีวิตใหม่ที่แสงสว่างแสงเงินแสงดองในยาบรุโนโตไทนั่นแหละ ดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างมาบนโลกไม่นี้แต่เป็นแสงสว่างแห่งธรรมธรรมะภายในเป็นดวงตะวันภายในที่ใสยเย็นซึ่งมีอยู่แล้ว อยู่ภายในจะถูกบดบังด้วยนิวรณ์ทั้งห้าคือสิ่งที่เราไปหมกมุ่นอยู่ในเรื่องกามชันทะพยาบาทอะไรต่างๆแล้วนั้นเป็นต้นเราก็จะค่อยๆเห็นไปตามลำดับ แม้เห็นแล้วก็ตามต้องรักษาใจให้นิ่งแน่แนและนุ่มนวลอย่างเดิมเหมือนดูดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าขึ้นจะกออบฟ้าขึ้นมาอย่าไปตื่นเต้นเพราะเป็นเรื่องปกติธรรมดา ของผู้ที่มีใจหยุดนิ่งภายในดวงตะวันภายในหรือดวงธรรมภายในก็จะปรากฏเกิดขึ้นเป็นรางวันสำหรับผู้ที่ขคย,ยันแล้วก็ทำถูกหลักวิชาพระเจา้มเบื้องต้นนี้เนี่ยให้ลู้ทุกคนฝึกวางใจให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆนุน่มๆเบ,บ,บาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆอย่างนี้ได้จ้ะ